สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆนะ วันนี้ก็มาทบทวนคลิปของปู่เนานะ ของปู่เนาก็แข็งๆอยู่สองคลิปนะฮะ คลิปให้ไปเมื่อวานนี้กับคลิปวันนี้ก็เป็นเลขสองชั้นนะ ชื่อมันก็คือเลขวิ่งสองชั้นไม่ใช่ เลขเก้าห้องสองชั้นของปู่เนานะ ปู่เนาเนี่ยเสียบตัวเลข ลงไปนะทำห้องไว้เก้าห้อง นะครับผมแล้วก็ใส่เลขหลักหน่วยลงไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็มาใส่ ตามเลข ห้องแรกก็หนึ่งแล้วก็ใส่สองเข้าไปอีกนะฮะผมจะแยกสีให้ แล้วก็จับเลขนะ วิ่งใส่กันสแลชใส่กันปัดปัดเข้านะแกเก่งนะอ่ะตามชมนะครับผม ก็ มาดูทุ่งนาป่าข้าวกันสักก่อนในตอนเย็นๆนะ เป็นยังไงกันบ้างนะ สวยทุกวันแล้วครับผมเห็นทุกวันก็บอกว่าสวยทุกวันนะ ทิวป่าไม้รับหูรับตานะแดดกำลังล่ำไร อ่ะก่อนจะชมคลิปก็มาชมคำเตือนกันซะก่อนนะครับผม คำเตือนนะ ตามกติกา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งและ การคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม อ่ะมาดูแนวทางตัวเลขนะ อ่า การถามข่าวก็ยังมีต่อเนื่องอยู่นะ อ่าเลขตำราเลขแทนกันนะ เอฟ ซี แฟนช่องคงจะคล่องแล้วนะหมวดปกิณกะ คือหมวดเล็กน้อยก็ต้องมีความสำคัญนะถ้าพูดถึงว่าเลขแทนกันนะหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปด สี่เก้าห้าศูนย์ ช่วงที่ผ่านมาตัวเลขแทนกันจะออกแทนกันเยอะนะห้ากับศูนย์นี่แทนกันนะเจ็ดกับสองแทนกัน เลขออกนะ จะเป็นอย่างนี้ นะครับผม เอาเลขวิ่งนะครับผม สูตรเลขวิ่งเลขดับเลขไม่หลุดงวดนี้ห้าหกเจ็ดนะห้าเจ็ดมาตัวตัวเดียวเจ็ด อาจะมาไหม งวดที่เหมือนงวดที่แล้วไหมงวดที่แล้วหกเจ็ดแปดมาตัวหกแปดมาตัวแปดตัวเดียวนะ ก็เข้าตามกติกานะก็เดินดีนะเก้างวดสิบงวดแล้วแหละ แต่เขียนให้ดูแค่นี้นะอย่างเช่นงวดห้าสามศูนย์ก็สามสี่ห้ามาตัว สามห้ามาตัวห้ามาตัวมันมาหมดนะครับผมสี่ห้าสาม อ่างวดหกศูนย์ห้าก็แปดเก้าศูนย์มาตัวนะแปดกับศูนย์มาตัววิ่งศูนย์ตัวเดียวนะเข้าที่ห้าสามศูนย์นะครับผม อันนี้เป็นหมวดหมวด ปกินนกะก็เรียกว่าหมวดเล็กน้อย อ่าเรามาดูว่าเลขของปู่เนาเป็นยังไงนะจะปิด ทำให้ดูสอง ทำให้ดูสองสองสอง สองงวดนะ งวดสี่ห้าสามออกแปดสองนะเราเขียนเลขหลักหน่วยเนี่ยนะสามลงไปก่อนนะ สีน้ำเงินนะครับผมสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เขียนเสร็จเรามาใส่ชั้นที่สองคือต่อเลข ต่อจากเลขสามนี่คือเลขสี่นี่ใส่ลงไปนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองคนละห้องละห้องนะ ไอ้ตรงนี้ผมจะเทียบเลขของปู่เนาให้นะเทียบให้นะครับผม ตรงนี้จะต้องเอาเจ็ดกับแปดนะครับผม เอาเจ็ดกับแปด เป็นเลขวิ่งนะนี่เลขวิ่งอยู่จุดนี้นะ เลขวิ่งมันหกเจ็ดแปดเอาเจ็ดกับแปดนาน เลขวิ่งตรงนี้ เข้าไปที่หลักหน่วยนะ แถวนี้นะ ห้ากับหกนี่นะจะต้องมาทางนี้ สามสี่ห้านี่เป็นเลขดับนะที่จริงเลขมาตัวเดียวมาตรงนี้ก็หกตัวเดียว ไม่มามุมนี้เลขจะมามุมนี้นะ แต่ถ้าเลขวิ่งอยู่ตรงนี้นะขึ้นมาทางนี้เลยนะ ขึ้นมาตัวนี้ สามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์เราให้เป็นหลักร้อยนะครับผม นี่ผมจะให้ ฝั่งเข้าร้อยสิบหน่วย ก็เข้าตามกติกาครับผม หลักร้อยเข้าที่เจ็ดนี่เห็นไหม หกกับเจ็ดหลักร้อยเข้าตรงๆนะ เจ็ดแปดสองน่าเห็นไหมหาเราตามมาดูงวดนี้ วันนี้ก็ขอปิดทางนี้ไว้นะ เดี๋ยวมันเลอะ สายหูสายตาเรา อ่าข้างล่างนี่เขียนเลขปู่เทียนหลองให้ชมนะตั้งที่หลักสองกันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนะ เลขอยู่ตรงกลางคือเจ็ดเป็นหลักวิ่งของเรานะอ่าเลขวิ่งวิ่งที่ตัวไหนแล้วก็ดูหลักสอง เลขไม่มานะไม่มาคือเลขไม่มีไม่มาตามกติกาไม่มา สองสามสี่ครับผมขาดปุ๊ด อ่ามาตัวไหนนะ ห้าหกเจ็ดครับผม เขียนไว้เลยห้าหกเจ็ด เอาเลขวิ่ง ประจำงวด เราตรงกลางนี่นะหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเอาไปใส่สี่กับห้าสองสามสี่ไม่มานะ ช่องนี้มันจะมาได้ตัวเดียวคือห้านะฮะ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง นี่เห็นไหมเลขปู่เทียนหลองก็เหมือนกัน เจ็ดกับศูนย์หนึ่งเทียบใส่กันนะ เจ็ดวิ่งใส่ห้านอกจากวิ่งใส่ห้าแล้วก็วิ่งใส่ศูนย์หนึ่ง เราก็สามารถประกบออกมานะ ตรงนี้ปีเจ็ดแปดนะเลขวิ่งห้าหกเจ็ดเจ็ดตรงนี้มีนะอาจจะมาได้ระวังศูนย์เจ็ด จะบอกให้นะครับผม เราลงตัวเลข ลงจับเลขนะอ่า เราจับชุดไหนบ้างตามชมครับผม หกสี่ไม่เอาหกห้าไม่เอานะ เอาเจ็ดห้าอย่างเดียวตรงนี้ เจ็ดห้า หกห้าเอาหกห้าเอาไว้มั่ง ต่อไปหกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ถ้าศูนย์มาตรงนี้ก็ศูนย์เจ็ดได้นะฮะ ศูนย์เจ็ด จะถามว่าหนึ่งเจ็ดได้ไหมหนึ่งหกได้ไหมได้ครับผม อ่าผมจะเขียนกลับทางนี้นะ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดมีแล้วนะหนึ่งหก อ้าวห้าหกกลัวเป็นหลักร้อยนะครับผม มัดคอกันได้นะครับผม หลักห้าหรือหลักหกนะ ห้า หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ห้า ศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด แล้วก็ กลับนะช่วงนี้กลับนะเป็นห้าเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนี่ชุดพระเอกนะ ชุดพระเอก อ่ะแต่ถ้าของปู่เทียนหลองแล้วก็ มีแค่ ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะ สองเม็ดนะครับ หกก็ไกลไปนะ ปู่เทียนหลองยังมีแค่สองเม็ด ฉะนั้นโครงสร้างการจับเลขของปู่เทียนหลองมันง่ายดีนะ จับได้น้อยชุด สำหรับของ ปู่เนาก็เราเพิ่มเลขเข้ามาซ้อนอีกตัวหนึ่งก็การจับก็ หลายชุดขึ้นแต่ว่าไม่หลุดนะฮะ หาดับได้ไหมสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดนะชุดนี้ดับไปแล้วนะห้าหกเจ็ดแปดนี่ชุดนี้ดับ สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ้าว เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ากว่าดับไม่อยู่นะแต่ว่าติดชุดดับเหมือนกันนะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อยู่ในช่องหลังๆนู้นช่องที่เจ็ดหนูนะ ห้าหกเจ็ดนะ กันเอาไว้นะ ก็ชุดแรงก็ชุดนี่แหละ ห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะ แรงทั้งสามตัวสองตัวนะมาตามเป้า รอผลนะครับผม หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกนะครับผมว่าจะมาตามนี้ไหมนะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะครับผมอำลาพาจากกันเท่านี้นะ พักสายตากับทุ่งหญ้าป่าข้าวนี่แหละ นะป่าสวยๆงามๆนะ อ้าวควายควายก็กำลังจะเดินเข้าคอกแล้วนะครับผม เอ่อตามชมละ ตัวละแสนห้านี่เป็นยังไงนะ ใครมีสตังค์มาเอาไปเลยตัวนี้แสนห้า <laughs> ใหญ่มากไปแล้ว มามา อีกตัวนี่ตัวนี้เก้าหมื่น มาตัวเก้าหมื่นมา นั่นไปแล้วตัวละเก้าหมื่นตัวเมียอุ้มท้องนะ อีกตัวยังกระต๊อกอยู่นะขนาดกระต๊อกก็สามหมื่นหกนะตัวนี้ ตัวเมียไอ ตัวเล็กๆนะไม่ถึงสองปี ไปเจ้าสามหมื่นหกไปเลย <laughs> วิ่งเลยเห็นไหม <laughs> ถึงเวลาเข้าคอกเลย อยากไปพักผ่อนนะ อ่ะอำลาพระจากกับทุกท่านนะโชคดีนะครับกับเลขของปู่เทียนอ่าปู่ เน่ากับปู่เทียนหลองเทียบใส่กันนะให้ดูให้ชม จับให้มั่นนะงวดนี้ ปู่เทียนหลองจะไม่ได้หัวเราะเอา <laughs> อ่ะอำลาพระจากเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ